สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมว่าอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้ จะมาสอนคลิป ทาบกิ่งพันธุ์มะม่วงที่หลายๆคน ทำตามแล้วปรากฏว่าไปทำประสบผลสำเร็จวันนี้มาลงอีกคลิปก็คือวันนี้เดี๋ยวมาอัดคลิปนอกสถานที่เลยวันนี้มาจังหวัดพิจิตรมาติดตั้งโซล่าเซลล์เลยก็เลยเจ้าของก็อยากทาบมะม่วงเป็นก็จะสอนเขาทาบไปอัดวิดีโอไปด้วยให้ดูไปด้วยครับผม เบื้องต้น กิ่งพันธุ์ก่อนอันนี้ผมจะใช้กิ่งพันธุ์เป็นของมะม่วงโชคอนันต์ครับผมเนี่ย เป็นมะม่วงสามฤดู อันนี้เป็นมะม่วงสามฤดูแล้วผมออกลูกทั้งปี แล้วอีกพันหนึ่งก็จะเป็นเพชรบ้านลาดอันนี้ผมจะเอาสองอย่างในต้นเดียวกัน ก็เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนหนึ่งก็คือมีดเหมือนเดิมครับผมก็มีดเก่าๆมีดแก่ๆครับผมมีดเล่มละยี่สิบบาทไม่ต้องไปฆ่าเชื้อลงเชื้อโรคครับผมสองก็เทปทาบกิ่งพันธุ์มะม่วงก็เหมือนเดิมใครกดติดตามตัวผมก็รู้เทคนิคไปแล้วเบื้องต้นก็คือเอาเอาชนิดชนิดยืดหยุ่นอ่อนแบบอ่อนนี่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 ครับผมอันดับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปเลือกต้นที่เราจะทายทาบกิ่งครับผมไป โอ้มันแตกใบอ่อนหมดอันนี้อันนี้งามเมืองยา อ่ะต้นนี้ฟ้าลั่น ทำไมผมถึงรู้ว่า
น้ำดอกไม้
ฟ้าลั่นน่ะ มะม่วงต้นนี้ฟ้าลั่นที่บ้านสวนมะม่วง อ่าอันนี้ผมจะเลือกยอดนะครับผมต้นนี้เอามะม่วงฟ้าลั่นเนี่ยอันนี้ วันนี้มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเลยเนี่ยดูให้ดูถ่ายดูลูกศิษย์วันนี้ที่จังหวัดพิจิตรสอนฟรี ค่าคอร์สคอร์สละพันครับเนี่ย
ไปไหนแล้วอ่ะหนู
ครับผมหลังจากที่เราได้กิ่งพันธุ์มาแล้วอ่ะต้นเนี้ย ผมจะเอาให้เป็นมะม่วงสองชนิดก็คือฟ้าลั่นกับโชคอนันต์เนี่ยดูไหมดูวิธีการเลือกยอด เห็นไหมผมจะเลือกยอดที่มันจะรัดยอดอยู่แล้วมันจะทาบติดง่ายครับผมแล้วอันนี้ผมอันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ที่ผมจะใช้การการทาบเนี่ยวิธีเหมือนเดิมผมก็จะตัดต้นมะม่วงต้นนี้ทิ้งไปเหมือนเดิม อย่างถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่ตัดนะอย่างของผมทำชอบทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็จะตัด ไม่ต้องไปกลัวต้นมะม่วงมันตายครับผมถ้าอย่างใครมีเลื่อยก็เอาเลื่อยตัด อย่างผมไม่มีเลื่อยมาวันนี้เนาะ วันนี้มาติดตั้งโซล่าเซลล์งานฉุกเฉินครับผม ขั้นตอนการต่อไปก็คือการปาดแผลอ่ะ stop ก่อนมาดูการปาดแผลกัน ต่อไปก็คือเอายัง อ่ะวิธีการต่อไปก็คือการปาดแผลมะม่วงครับปาดแบบไหนก็คือปาดเป็นตัวทีเหมือนเดิม อ่ะปาดแบบนี้ ลอกเปลือกอ่ะ ลอกให้ถึงแกนในอ่ะเห็นไหม นี่ลอกแล้วจะขาวจั๊วเหมือนเด็กสิบสี่ สิบห้าครับผมทาบติดแน่นอนอ่า อันนี้ต่อไปอ่ะสมมุติว่าผมลอกอย่างนี้แผลนึงแล้วอ่ะต่อไปผมจะเอาเป็นสอง สองพันสองชนิดอันนี้ อันนี้ผมจะลอก ลอกฝั่งนี้ อันนี้ ครับผมเนี่ยลอกเปลือกก็เหมือนเดิมครับผมข้างหลังนี่จะกินจากด้านหนึ่งข้างหน้าจะกินจากแกนมีโอกาสติดสองทาง ถ้าแบบผมเนี่ยหน้าฝนหน้าอะไรก็ทาบได้ ครับผมทาบหน้าไหนก็ติดอ่าต่อไปก็คือขั้นตอนการปาดปาดแผลอ่ะ สดๆเลยอ่ะ การปาดแผลมะม่วงก็เหมือนเดิมครับปาดเป็นตัวลิ่ม ไอ้ปาดเป็นลิ่มอ่าด้านหน้าให้ถึงแกนขาวๆอย่างเงี้ย นี่แกนขาวเขียวเห็นไหม ถ้าเป็นขาวๆหมดเลยหมายถึงยอดแก่เนี่ยอย่าไปเอามันไม่ติดนะอันนี้ผมจะปาดสองทางอ่านี่สองทางมันไม่ติดจากด้านใดก็ด้านหนึ่งเอาวิธีการก็เหมือนเดิมครับผมเนี่ย ผมจะเรียกที่ที่เสียบลงไปอ่ะผมดูแล้วอ่ะสนิทแน่นอนเนี่ยโดนทั้งหน้าทั้งหลังเลย อ่ะ อันนี้อ่ะถ่ายดูยาวเลยเอา อ่ะผมปาดสองทางนะครับผมเนี่ย
ให้เขา
สองทาง
รู้กันอย่างนี้นะ
นะ มันจะกินจากเปลือกอ่ะนี่อันนี้อันนี้ อ่าเราดูอ่ะอันนี้เวลาเรากดมันจะแอนอ่ะไม่เอาอันนี้เราก็ปาดใหม่อ่า
ว่าร้านกินได้นะ
อ่า อันนี้ครับผมเนี่ยอ่ะ วิธีการต่อไปก็คือการพันยอด
เขาเลยจะหาเสียวกินไม่ได้
พันผ้าเนี่ย
ไม่ได้
เทปพันกิ่งก็เป็นชนิดที่มีขายตามร้านเกษตรทั่วไป อ่ามันจะเป็นชนิดอ่อน
ว่าอะไรวะ
อ่าพันเวลาพันเนี่ยอ่ะข้างล่างดึงแน่นๆให้แผลมันแน่นๆนี่ครับผมดึงไปเลย
มะเขือเทศ
ไม่ต้องกลัวมันตายดึงไป เหมือนเดิมพองล่างแน่นแล้วข้างบนก็เบาๆมือหน่อยนะครับผม พันคุมหัวหมดอ่าตรงนี้เรามองดูว่ามันไม่สนิทอากาศเข้าแล้วก็พันทับชั้นมาไม่ให้อากาศเข้า อันนี้พันแบบนี้ เอาจีวรพันก็ติดนะครับผมเนี่ยที่จริงเนี่ยถ้าผมสอนเนี่ยจีวรพระพันก็ติดเนี่ยพันขึ้นปิดสนิทให้หมดแล้วก็พันเหมือนเดิมครับผม พันขึ้นมาด้านบนด้านบนด้านบนปึ๊บเราก็บีบถุงยาง งอตัวนี้ลง น้ำฝนมันจะเข้าไม่ได้มันจะไม่ทำให้ยอดม่วงเราตายคราวนี้อีกกี่วันเราถึงจะรู้ว่าติดอีกสิบวันเราเดินมาดูเนี่ยเดี๋ยวยอดมะม่วงอ่อนๆมันจะรัดรัดยอดไม่ต้องกลัวมันตายนะครับผมเดี๋ยวมันจะแทงออกมาตามถุงยางเองเลย ตอนที่จะแกะผ้าได้คือยี่สิบวันเราก็มามีดมากรีดตรงนี้ มีมีดเราก็ถือมีดมากรีดตรงนี้ เอาลอกออกเฉพาะตรงให้ยอดมันรัดขึ้นข้างล่างห้ามมาออกนะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวมากิ่งมันจะฉีก ครับผมเดี๋ยวกิ่งมันจะฉีกวิธีการนี้ถ้าติดง่ายๆครับผมยี่สิบวันหนาวนี้เป็นลูก ถ้าไม่เป็นลูกให้มาหยิกหางช่างครับผม หนาวนี้เป็นลูกแน่นอนของโชคอนันต์ เป็นลูกพร้อมกับต้นใหญ่ๆเมื่อกี้แหละที่ตัดพันมาเป็นลูกพร้อมกันเลยอ่าเดี๋ยววันนี้มีลูกศิษย์มาเรียนด้วยเดี๋ยววันนี้อัดยาวเลยอ่ะอ่ะดูด้านหลัง สอนลูกศิษย์เลยส